มันเป็นศิลปะ มันเป็นจิตวิญญาณ บะลำไยแก่นนี่ เป๊ะขนาดเลย
อย่างของเธอเนี่ยเธอ สวัสดีคุณผู้ชมก่อนบอ
บักแกว่นนี่สีสดใส
เธอ สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดอะผญามินิพบกับปอยและข้าวตอนแหมแล้วนะเจ้า
เดอะผญามินิ เจ้า
รายการที่จะย่อเมืองเชียงใหม่ทั้งเมืองให้อยู่ในขนาด
มินิมินิ
ผ่านรูปแบบของการท่องเที่ยว
อาหารการกิน
ผลงานสร้างสรรค์
ศิลปะต่างๆ
และอัตลักษณ์ท้องถิ่นโดยคนรุ่นใหม่เจ้า
เธอสรุปว่าเธอเป็นอะไรอย่างนี้เธอ
ฉันมีความรู้สึกว่า สมองฉันกำลังแล่น ฉันอยากจะทำผลงานศิลปะ
ป้าโซ
ฉันจะวาดแบบบักแกว่นนี่ก่อน
เอาจี้ดีกว่าเธอ เนี่ยก่อนที่เธอจะไปวาดบักแกวนนะเธอ เราจะต้องไปเฮียนฮู้กันก่อนว่า วิชาการวาดรูปเนี่ยมันเป็นจะได้นะเธอ น่าฉันพอได้ก่อนเธอ โอ้ยเธอ ฟังเตื้อเนี่ยเดี๋ยวจะปาไปเนี่ยจะไปก่อ
ไปเลย
ปาไปเลย
เธอนี่บะหันตานี่งามดี
ใครหน่อยไอ้อย่างก็บานตาแล้วงาม เธอวันนี้เราจะไปตังใดเธอ
สตูดิโอที่เรากำลังจะไปนี่นะเจ้า
ใช่แล้ว
คุณผู้ชมสามารถขับมาตางตลาดต้นพยอมนะเจ้า แล้วก็จะมีซอยข้างตลาดต้นพยอมเลี้ยวเข้าซอยมาเลย
ง่ายมาก
สุดซอยอยู่ด้านขวามือใช้พื้นที่เดียวกับร้านรออยู่ตรงนี้ละเจ้า
เจ้า ไปกันเลยเจ้า
Yeah, we got soul. Get that one take little something. Soul, so we got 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 soul, so.
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปอยกับคอตตอนนะคะ ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ 15.28 Studio นะคะ อยู่กับคุณครูเนตรค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเนตสวัสดีค่ะ คุณเนตแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมชาวเชียงใหม่หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อธเนศมณีศรีนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าครูเนตรก็ได้ครับผม
ค่ะ
พูดถึง 15.28 Studio ที่มาที่ไปเป็นไงคะทำไมถึงใช้ชื่อนี้คะ
ใช่ แค่ชื่อก็แปลกแล้วนะคะ
ที่มาคือ มีเพื่อนอีกคนนึงเป็นผู้เหมือนเป็นหุ้นส่วนกัน
ค่ะ
แล้วก็ร่วมทำกันเริ่มก่อตั้งกันครับก็คือเอามาจากวันเกิด ของเขาวันที่ 15 แล้วของผม 28 ครับผม
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ ก็นึกว่านึกได้ตอนบ่าย 3:28 นาที
8 นาที
ชื่อนี่แหละ อะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ก็อัน
แต่เป็นวัน
นึกว่าเป็นวัน
นี้ไม่ใช่ครับ
เกิด
เกิด
เป็นวันเกิดครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆครับ
แล้ว ค่ะ
เริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เรียนจบได้สัก 2-3 ปีครับ ก็เริ่มทำแต่คือสีน้ำเนี่ยทำมาตั้งนานละ แต่พอเริ่มตั้งแบรนด์เนี่ยก็คือเริ่มเรียนจบ 2-3 ปีเนี่ยครับ
ทีนี้ใน 15.28 Studio เนี่ยค่ะ คือเราเน้นผลงานทางด้านไหนมั่งคะ
คือส่วนใหญ่หลักๆจะเป็นภาพวาดสีน้ำครับ
ค่ะ
จะวาดสีน้ำ ตามออเดอร์แล้วก็ตามความชอบของตัวเองด้วยครับ
ก็คือไม่ได้มีแต่ดอกไม้ฟรุ้งฟริ้งนะก็
ใช่
ใช
คือมี่รูปธรรมชาติด้วย
ใช่ ใช่ครับมี landscape มีสถาปัตย์มีสัตว์มีอาหารมีสิ่งของทั่วไปครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะแล้วก็ที่นี่มีเวิร์กช็อปด้วยใช่ไหมคะสำหรับสีน้ำ
ใช่ครับ ก็ ปกติก็จะเปิดสอนตอนช่วง10โมงถึง2ทุ่มนะครับก็คือจะสอนสีน้ำที่นี่
ค่ะ
ก็จะมีคนมาเรียนเรื่อยๆครับมา ตลอดทั้งวันครับ
อืม อืมจุดเด่นของเวิร์กช็อปที่นี่คืออะไรคะ
ผมมองว่าการสอนสีน้ำที่นี่ก็คือเราเป็นกันเองครับเรา
ค่ะ
สบายๆ เราสอนจาก
เป็นกันเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับสบายไปครับ
สบายไป เธอฉันอยากเรียนบ้างอะใจฉันรักมากเลยอะ
จากที่ฉันเห็นเธอวาดรูปมาเนี่ย
ทำไมมันทำไมฉันเป็นคนมีฝีมือนะ
ค่อนข้างจะปวดหัว ต้องฝากครูเนตรแล้วล่ะค่ะ
ได้ครับ
สอนปอยแล้วก็ตอนด้วย
ได้ครับยังไงก็เดี๋ยวไปที่โต๊ะทำงานเลยดีกว่าครับ
ครูเนตรบอกปวดหัวแน่
เดี๋ยวไปลองกัน
<chuckles>
<laughs> ไปกันเลยค่ะ
ๆเราก็ต้องมาเริ่มจากอุปกรณ์ก่อน
ครับ
ใช่อุปกรณ์
อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างคะครูเนตร
ก็หนึ่งหลักๆก็เป็นเรื่องของสีนะครับจานสี พู่กันแล้วก็กระดาษวาดสีน้ำนะครับผม
อ่า
ก่อนอื่นเราก็เริ่มจากการที่ เตรียมอุปกรณ์เตรียมสี
อันนี้น้ำให้ดื่มใช่ไหมคะ
อ๋อ
คนละสองแก้วเลยกลั่
ไม่ใช
ได้ครับ <chuckles>
วหนูสองคนกระหายใช่ไหมคะ
นี่น้ำเก๊กฮวย
ก็ <chuckles> น้ำแอปเปิลครับ
<laughs> น้ำแอปเปิ้ล
ก็ ก่อนอื่นเราก็เตรียมสี ที่เราจะใช้วาดนะครับก็มีสีโทนร้อนโทนเย็น
ค่ะ อืม
อย่างวันนี้เราจะใช้สีโทนร้อนก่อน
ค่ะ
ระวังนะคะจะลวกมือ
ครับ <chuckles> โอเคครับ
ฮอตมาก
เล่นอะไรเงียบไปเลย
เพราะคุณคือคนสำคัญ เราจึงมี Boutique Lounge ไว้บริการ รู้สึกพิเศษเมื่อเดินทางไปกับบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
ก็ก่อนอื่นเราเริ่มจากการลงน้ำก่อนนะครับ
ลงน้ำต้นไปลงน้ำ
<laughs> ไม่ใช่นะครับ <laughs> โอเคครับลงน้ำให้กระดาษมีความชื้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราเอาสีที่เป็นสีอ่อนที่สุดคือสีเหลือง
ค่ะ
ลงไล่ ใส่น้ำหนักไปก่อนครับ
อืมอันนี้เราทำลูกอะไรคะ
เหมือนการสอนการไล่น้ำหนักในเบื้องต้นครับ
อ๋อไล่น้ำหนักก่อนค่ะ
ใช่ เริ่มจากสีอ่อนไปหาสีเข้มครับอย่างขั้นตอนต่อไปเราก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆโดยการใช้เนื้อสีที่เข้มขึ้นนะครับ
ที่เริ่มจากสีเหลืองนี่เพราะว่าเป็นสีที่ลงง่ายด้วยหรือเปล่าคะ
คือจริงๆหลักๆเนี่ยบ้านเราก็เป็นสีของบรรยากาศนะครับเรา อย่างเราเห็น ผลส้มเนี่ยมันก็มีเหลืองแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ใช้ลงเหลืองก่อนหรือต้นไม้ทั่วไปก็มีสีเหลืองเราก็ใช้สีเหลือง เราก็ไล่น้ำหนัก คือสีน้ำเนี่ย มันเขาก็จะเซตตัวของเขาเองนะครับ เขาก็อย่างเงี้ยเราลงไปเนี่ยเขาก็จะมีอาการฟู่
ฟู่
ลงสีเหลืองก่อนเหลืองอ่อน
อ๋อ
ลงไปให้ทั่วครับ
โอเคโอเครีบรีบเกลี่ย
เขาบอกว่าอย่ามากวนฉัน
ใช้สมาธิอยู่อะไรอย่างนี้
ใช้สมาธิอยู่
อย่างที่เราสอนเนี่ย หนึ่งเราสอนเรื่องแนวความคิดเพราะว่าสีน้ำเนี่ย มันพอมันลงไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขไม่ได้นะครับ
ค่ะ
สองเราสอนเรื่องการหายใจเรื่องความสงบเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะลงเนี่ยเราจะเร่งมันไม่ได้ ก็ค่อยๆทำฝึกสมาธิด้วย นะครับ
โชว์ผลงานค่ะลูกแรกของพวกเรา
อายอ่ะ
ก็ ดูก็
ของเธอสวยกว่า
ถ้าพัฒนาอีกหน่อยผมว่าน่าจะไปได้ครับนะครับแต่ละคนก็ อย่างนี้จังหวะอะไรสิ่งที่เขาพูดเนี่ยโอเคครับ
ลูกแรกลูก
รูปแรกครับ
มันฟรุ้งๆไงอันเนี้
บางคนต้องเป็นร้อยลูกเลยนะ
ย อันนี้เป็น abstract
ไม่ใช่อะไร
เข้าถึงยาก
น้าเป็นครูสอนศิลปะทำไม่สวยโดนตบหัว
อ๋องั้นก็โหดไปครับ
อันนี้คุณครูลองให้เกรดเราได้ไหมคะ
คือจริงๆผมว่าศิลปะมันอย่างที่บอกนะครับมันไม่มีถูกไม่มีผิด
อื
แต่ก็ผมมองว่าอยากเอาเร่งๆอาจจะไป3 ดาวก็ได้ครับ
ม ค่ะติด F
อันนี้อาจจะได้5ดาวอะไรเงี้ยครับก็เต็มร้อยนะครับ
ชิเป็นไก่ย่างเหรอ
<laughs> เต็มร้อยครับ
หลังจากที่ได้ลองทำอะไรสวยๆงามๆซึ่งเหมาะกับหน้าตาเราสองคนมากนะคะ
สวยมาก
ช่วงนี้ให้ครูเนตรค่ะฝาก 15.28 Studio กับคุณผู้ชมชาวเชียงใหม่หน่อยค่ะ
ก็ ฝาก 15.28 Studio ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าใครสนใจ กับเกี่ยวกับภาพวาดสีน้ำหรือที่จะเรียนสีน้ำนะครับก็ฝากไว้ที่นี่ด้วยครับผม
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับผม
อยู่ตลอดเลยนะคะเข้ามาหาได้ตลอด
อยู่ตลอดนะครับ
ตี 2ก็มาแต่
เลย
food ก็จะหลับอยู่
ก็มาถึงช่วงคำถามท้ายรายการกันแล้วนะเจ้า คำถามสำหรับสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า
ผลงานศิลปะของสตูดิโอ 15.28 นั้นเป็นผลงานประเภทใดเจ้า
ไผตี้ฮู้คำตอบแล้วนะเจ้าก็ส่ง SMS มาที่เบอร์ 0866543744 นะเจ้า
พิมพ์คำว่า thephaya mini ตัวได้คำตอบแล้วก็ชื่อนามสกุลเจ้า ย้ำเลยนะเจ้าว่าสัปดาห์นี้ของรางวัลมีแค่2รางวัลเท่านั้น เป็นอะหยัง
แต่ว่าพิเศษสุดๆเลยเธอ นั่นก็คือคอร์สมาเฮียนศิลปะที่นี่นะเจ้า เป็นมูลค่าถึง 2,000 บาทที่
2,000 บาท
15.28 Studio แห่งนี้ 2 รางวัลนะเจ้า
เธอควรจะมาเฮียน
ขัดใจเนอ มาฉันว่าบาไวอะเธอมาใจทางของฉัน
เดี๋ยวฉันมาเฮียนเป็นเปื้อนฉันจะมาเฮียนแล้วก็ต่อข้อเรื่อยๆจนวาดประจายได้
ปาดโซ อันนี้คือเป้าหมายของเธอเลยแม่นก่อ
ใช้ชีวิตในมโน
ปะอันไปซ่อหาปัจจัยที่จะเป็นแบบกันดีกว่าเธอ
โอ้ยจริงเหรอ
ไป
หมดเวลาของรายการthephaya mini แล้วนะเจ้าคุณผู้ชม
เป็นจะได้กันพ่องเจ้าตี้ปอยกับข้อต้อนปลาคุณผู้ชมไม้เฮียนศิลปะสีน้ำกันในวันนี้
การที่มีวิชาศิลปะติดตัวเนี่ยมันจะติดตัวเฮาไปจนตลอดชีวิต
อือฮึ แม่น
ถ้าเฮายังฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอแล้วก็ยังสามารถ
ถูกต้อง
มาเป็นอาชีพทำมาเป็นการประกอบอาชีพได้ตัวนะเจ้าสอนลูกสอนหลานได้หนึ่งตัว
เจ้า แม่น ฝึกสมาธิตัวแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ตัวนะเจ้า
ฉันว่าฉันจะสอนลูกฉัน สอนเด็กข้างบ้าน
ปาโท
สอนละอ่อนอายุ18
ปาเถอะตอน18นี่มีกล้ามก่อน <laughs> มีเบาๆใช่ไหมเอาละเจ้าคุณผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากจะแนะนำรายการของเฮานะเจ้าบ่ว่าจะเป็นอาหารการกินผลงานสร้างสรรค์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยวใน chiangmai นะเจ้า โทรมาหาเฮาสองคนได้เลยนะเจ้า เฮาสองคนจะขอเป็นสื่อกลางให้คุณผู้ชมเองเจ้า
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกส์แอร์ไลน์เจ้า และที่สำคัญ ขอขอบคุณแฟนคลับ ที่ทำเสื้อ thephaya mini มาให้เราสองคน
แฟนคาบาเขาฮักฉันมากกว่าเธอ
ทำไม
เพราะตัวหนังสือของฉันใหญ่กว่า
หารู้ไหมเพราะเธอหน้าอกเล็กทำให้โลโก้ดูใหญ่แต่เพราะฉันหน้าอกใหญ่ไงก็เลยโลโก้ก็เลยเหลือหดเหลือน้อยเดียว
ตี ใช่สิปอละปอละเธออันมันแยงเกินตาเอาละเจ้าสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนต้องขอลากันไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า บาย ใหญ่แตกอะเธอ ไหนขอพอได้เหรอ
มโนไง
<laughs>